เนอะ
อะไรนะครับ
ทุกอย่าง
เด็กตั้มครับ
โอ้ย
เหนื่อย
อืมขำเหนื่อย
ตัวเองท้อง
ไหนซิกแพค
อะไรครับ
วันแพ็ควันแพ็ค
สะดุดล้มตรงนี้ป้า วิ่งไปทำอะไร ช่วยกรอบรูปขึ้นมา โอเคไหมคะทุกคน เดี๋ยวรบกวนลงลิฟต์ไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวรอน้องเต๋าข้างล่างเนาะ
ไป
เขาจะปิดไฟสตูนิดนึงนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวรอข้างล่างเลยนะคะ ออกลิฟต์นี้ได้เลยค่ะ ค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะ